สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเลขกองสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดก่อนค่ะ สำหรับเจ้านี้ก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะพี่น้องค่ะ นำมาฝากมาต้อนมาแบ่งปันมาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เพื่อนๆ มื้ออื่นแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวมาเบิ่ง ฟ้าวมารับชม ฟ้าวมาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนมันสิหมดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้งวดใหม่ค่ะ งวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 สองตัวบนล่างเพิ่นให้มาสี่ตัวค่ะพี่น้อง 73 74 78 84 เลขก็สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวๆ เด้อค่ะ ฟ้าวมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เอาไปซื้อค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เลื่อนผ่านไปค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาให้เบิ่งสองแบบสองแอดสองเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขล่างค่ะ สรุปล่าง ของเพิ่นสิเป็นหลัก 10 ค่ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่นเจ้านี้เข้าทุกงวดเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาแค่สี่ตัว ตัวหลัก 10 ค่ะพี่น้องค่ะ หลัก 10 เพิ่นสิมี 5 มี 7 มี 8 มี 9 เลขกองสลากวันหนึ่งหั้นก็สิมี 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตัดจับชุดใส่ได้กันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้นำเลยเด้อค่ะ เจอกันคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ